สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดเนื้อคลุกฝุ่นเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เนื้อจ้า เอาแบบติดมัน เอาส่วนขาหน้าจ้า เครื่องหมักเรามีน้ำปลา ซอสหอยนางรม ข้าวคั่ว พริกป่นจ้า เนื้อยายก็จะมาแล่ออกให้เป็นชิ้นบางนะจ้า มันก็จะได้ย่างสุกไว เนื้อยายอ้อยเอาส่วนขาหน้าติดมันนิดหน่อยจ้า ยายอ้อยก็จะแล่เนื้อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเด้อจ้า ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเย็น เฮ็ดเนื้อคลุกฝุ่นกิน กินเป็นกับข้าว หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า เราก็แล่เนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาหมักเนื้อกันเลยจ้า นี่เนื้อหนึ่งกิโลจ้า เสร็จแล้วก็จะมาหมักเนื้อกันเลย ใส่น้ำปลาจ้า ซอสหอยนางรม ใส่พริกป่นจ้า ใส่ข้าวคั่วจ้า เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากัน ยายก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนำจ้า จะเฮ็ดให้เนื้อเรานุ่ม เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เนื้อกับเครื่องหมักเข้ากันจ้า ยายก็จะหมักไว้หนึ่งชั่วโมงจ้า เอาแช่ตู้เย็นไว้ คลุกเคล้าเนื้อกับเครื่องหมักเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกมาห่อแรปไว้จ้า เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงจ้า ช่วงที่รอหมักเนื้อ เราก็จะมาเบิ่งเครื่องเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วกันจ้า มีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย ชูรส หอมแดง ต้นหอมผักชี น้ำปลา ข้าวสารข้าวเหนียว กับพริกแห้ง เดี๋ยวยายจะเอาไปคั่วก่อนจ้า เอากระทะตั้งไฟ เสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาคั่วกันจ้า คั่วข้าวคั่วใหม่ๆ น้ำจิ้มแจ่วเราก็จะได้หอมจ้า เสร็จแล้วก็คั่วจนกว่าว่าให้ข้าวคั่วเราสุกเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นจ้า คั่วมาเรื่อยๆ ข้าวคั่วเราก็เริ่มจะสุกแล้ว เริ่มเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาแล้วจ้า แต่ก็ยังบ่ทันได้ได้ คั่วต่อไปอีกจ้า จนกว่าว่าให้ข้าวคั่วเราเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นจ้า เนี่ยจ้า คั่วข้าวคั่วมา ข้าวคั่วเราก็เริ่มสุก เริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นแล้ว ได้แล้วจ้า ประมาณนี้พอแล้ว เสร็จแล้วก็ยกออกจากเตา เอาไปพักไว้ให้เย็น เสร็จแล้วก็มาคั่วพริกต่อจ้า คั่วพริกเราก็คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าให้พริกสุกจ้า พริกเราก็เริ่มสุกแล้ว เปลือกพริกก็เริ่มไหม้เกรียมขึ้นมานิดนึงแล้วจ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้า พอแล้ว เสร็จแล้วก็ยกออกพักไว้ให้เย็น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตำข้าวคั่วกันก่อนเลยจ้า ข้าวคั่วพักไว้เย็นแล้ว เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดจ้า ข้าวคั่วต้องตำให้ละเอียด ข้าวคั่วกับพริกป่น เราคั่วใหม่ใหม่แล้วก็ตำเอง มันก็จะมีกลิ่นหอมจ้า เวลาเราไปเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่ว มันก็จะหอมกลิ่นข้าวคั่ว หอมกลิ่นพริกป่นจ้า ตำข้าวคั่วเราก็ตำละเอียดแล้วจ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักออกพักไว้ เสร็จแล้วก็มาตำพริกต่อจ้า พริกเราก็ตำให้ละเอียดจ้า ตำพริกก็ละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วกันเลย ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่น้ำปลาจ้ะ เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายจ้ะ เสร็จแล้วใส่ชูรสจ้ะ คนน้ำตาลทรายละลายแล้ว เสร็จแล้วใส่พริกป่นลงไปจ้า เสร็จแล้วก็คน คนให้ส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงจ้า ตามด้วยต้นหอมผักชี คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำจิ้มแจ่ว เสร็จแล้วก็เอาพักไว้ก่อน กลิ่นหอมเลยจ้า หอมข้าวคั่ว หอมกลิ่นพริกป่น เราก็หมักเนื้อมาครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาย่างเนื้อกันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาย่างเนื้อกันเลยจ้า เอาเนื้อขึ้นใส่ตะแกรงย่าง ย่าก็จะย่างให้เบิดรอบเดียวเลยจ้า ย่างโดยไฟกลางจ้า เราก็จะย่างเนื้อไปเรื่อยๆจ้า ย่างไปจนกว่าให้เนื้อเราสุกทั่วกันทั้งสองด้านจ้า เราก็ย่างเนื้อมาได้สิบนาทีแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมากลับเนื้อจ้า กลับเนื้อเสร็จแล้วเราก็จะย่างจนกว่าให้เนื้อเราสุกทั่วกันทั้งสองด้านจ้า ความสุกของเนื้อก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า บางคนอาจจะชอบให้เนื้อสุก บางคนอาจจะบ่ชอบให้เนื้อสุกมากเกินไป เดี๋ยวเนื้อมันจะแข็งเกินไป ย่างเนื้อมาเรื่อยๆ เนื้อเราก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจ้า กลิ่นหอมข้าวคั่ว หอมกลิ่นพริกป่น หลังจากเรากลับรอบแรกไปแล้ว เราก็มากลับอีกจ้ารอบที่สอง เนื้อก็เริ่มสุกได้แล้วจ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วจ้า แต่ย่าก็จะย่างต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่งจ้า ย่างเนื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว เนื้อก็สุกแล้วจ้า เนี่ยจ้า เสร็จแล้วก็ยกขึ้นจากเตาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เนื้อคลุกฝุ่น เนื้อคลุกฝุ่นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาหั่นเนื้อคลุกฝุ่นกินกันเลย หั่นเนื้อคลุกฝุ่นเราก็จะหั่นชิ้นพอดีคำ หรือก็แล้วแต่ชอบจ้า ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่หั่นได้ตามชอบเลย เนื้อคลุกฝุ่นก็เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายจ้า เครื่องปรุงก็บ่หลาย เนื้อคลุกฝุ่นเราก็ต้องกินตอนแล้วเสร็จใหม่ๆจ้า กินร้อนๆ จะกินเป็นกับข้าว หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า รสชาติของเนื้อคลุกฝุ่น รสชาติแซ่บพอดีจ้า เครื่องหมักที่เราหมักเนื้อก็เข้าเนื้อพอดีจ้า เนื้อก็นุ่มพอดีจ้า เนื้อบ่เหนียว กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วเข้ากันดีจ้า เนื้อคลุกฝุ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เนื้อคลุกฝุ่นกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม